สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 วันนี้เป็นศึกโคปาอิตาเลียระหว่างซัสโซโลพบสเปเซีย ราคาบอลเปิดที่ซัสโซโลต่อ 1 ลูก เจ้าถิ่นซัสโซโลพวกเขาเป็นทีมจากซีเรียอาที่มีผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เกมวันนี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของสเปเซียทีมจากโซนท้ายตารางของศึกซีเรียบีที่ผลงานย่ำแย่อย่างหนักเลยราคาเปิดให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ 1 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะครับ เพราะซัสโซโลยังแข็งแกร่งมากกว่า ระบบทีมก็ดีกว่า เกมนี้เนี่ยถ้าได้ประตูเร็วประตูที่ 2 ก็น่าจะตามมาอย่างแน่นอน แถมพวกเขาก็มีขุมกำลังที่มีคุณภาพมากกว่าด้วย เกมนี้นะน่าจะไล่บี้เก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ฟันธงครับต่อไปที่ซัสโซโล คู่ต่อมาเป็นศึกโปรตุเกสลีกครับระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนพบฟาเรนเซ่ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่สปอร์ติ้งลิสบอนต่อ 1 ลูกครึ่ง เป็นเกมบอลถ้วยกลุ่ม C มีอยู่ 3 ทีมนะครับมีสปอร์ติ้งลิสบอนเฟเรนเซ่และทอเรนดาโดยทางฝั่งฟาเรนเซ่ลงเล่นกับทางทอเรนดาไปแล้ว 1 เกม ปรากฏว่าฟาเรนเซ่ชนะไปได้ 1-0 ทำให้มีแล้ว 3 คะแนน เกมนี้ต้องเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนที่จะลงเตะเป็นครั้งแรก ซึ่งแน่นอนว่าชื่อชั้นทีมแตกต่างกันมาก แม้การจัดทัพจัดทีมลิสบอนจะปรับหลายจุด แต่ก็ยังดูเหนือกว่าฟาเรนเซ่อยู่ดีนะครับ ด้านผลงานก่อนเจอกันเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นอันดับ1ในตารางลีก ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทีมเยือนฟาเรนเซ่เป็นทีมอันดับที่ 13 ในตารางลีกหลัก ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ขณะที่เจอกัน 6 ครั้งเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะไปได้หมด แต่มีเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับที่สปอร์ติ้งลิสบอนชนะขาดเกิน 1 ประตู ฉะนั้นต้องสวนรองฟาเรนเซ่บอลแพ้แต่ได้ตังค์มาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับกับศึกโคปาเดเลระหว่างโรโกนเยสพบบาเลนเซีย ราคาบอลเปิดมาที่บาเลนเซียต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง โรโกนเยสเป็นรองถึง 3 ดิวิชั่น แม้ว่าช่วงหลังฟอร์มดีเก็บชัยมา 3 จาก 4 นัดที่ผ่านมายิงรวมกันเป็น 1 โหล แต่ก็ผ่านคู่แข่งมาตรฐานต่ำด้วยกัน จึงเอามาเทียบกับบาเลนเซียไม่ได้นะครับ แม้ว่าไอ้ค้างคาวเนี่ยจะส่งสำรองลงเยอะ แต่ถ้าว่าชั้นบอลก็ยังข่มเจ้าถิ่นอยู่ดี ประกอบกับสถิติเกมเยือนโคปาเดเลของบาเลนเซียแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมเมื่อไร้พ่ายติดต่อกันมา 8 เกม และฟาดชัยไปถึง 5 เกม ดังนั้นด้วยชื่อชั้นและผลงานที่ดุดันของทีมเยือนในรายการนี้เลือกวางบอลต่อมุมยิงขาดมีสูงนะครับฟันธงครับต่อไปที่บาเลนเซีย และถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ HD ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกเลยดูบอลฮอต